อีกแล้วนะคะ นี้เล่นแบบอันนี้ก็ได้แค่ เนี่ยอันเนี้ย อันคลิปที่แล้วอ่ะหนูหนูปีนไปไม่ถึง หนูปีนไปไม่ถึงใช่ไหมคะ แล้ววันนี้จะมีเพื่อนหนูจอยตามมาค่ะ เพื่อนหนูจะจอยตามมา หนูทำคลิปไม่เก่งหนูขอข้ามนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราวันนี้เราสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อยตามเพื่อนนะคะ
นี่
เดี๋ยวเราจะรอให้เพื่อนรอก่อนนะคะ
หนูจะค่อยๆกระโดด โอ้ยหนูร่วงอีกแล้วอ่ะ โอเค
เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนรอแป๊บนึงนะ ถ้าเราเล่นกับเพื่อนอยู่
นี่นะใครอยากได้ชื่อพี่ นี่เลยนะชื่อพี่นี่ โอเคดุดดาวเพื่อนพี่เข้าร่วมแล้วเอ้ยเพื่อนหนูเข้าร่วมแล้วนี่สวัสดี คนนี้นะคนนี้ คนที่ใส่ ผ้าคลุมสีเหลืองไปกัน มาเร็วเธออย่าช้าอีอ้วน
นี่ไงเพื่อนเรานี่ไงเพื่อนเรานะ
เฮ้ ชิบอะ
เพื่อนเรา
หนูจะไม่ตกอีกต่อไปหนูสาบานได้
เอ้ยหนูตกอีกแล้วทุกคนขอโทษด้วยโทษ เดี๋ยวเราให้เพื่อนรอเราก่อนนะ
ไม่นะหนูร่วง
เราขึ้นมาแล้ว
ไม่นะ
เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนเราก่อน
มันมีให้เปลี่ยนเป็นกลางวันกลางคืนด้วยเด้อตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็เปลี่ยนเป็นกลางคืนเด้อ
เดี๋ยวเรารอเพื่อนเราก่อนนะ
ทุกคน เพื่อนเราขึ้นไปแล้วเดี๋ยว เราต้องขึ้นตามเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมันไอ้นี่
ทุกคนเดี๋ยวเรารอเพื่อนเราก่อน
ใครอยากได้ชื่อหนูเอาชื่อหนูไปเลยนะคะนี่อันนี้ชื่อหนูใน Roblox
ไม่เห็นจะเป็นกัน
มันเฉพาะของเขา ถ้าเกิดเองไม่เดินไปเหยียบมันก็ไม่เป็นกลางคืน
แล้วจะมาให้มันเป็นกลางคืนนะคะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
หนูปรับให้มันเป็นตะวันตก
นี่เป็นสีเหลืองแล้วนะคะสวยมากเลย
อ้ายฉันล่วงเพื่อนรอฉันด้วย
ว้ายร่วงอีกแล้ว เพื่อเราฉันด้ ด้วยนี่ไงเพื่อนเราก็กำลังขึ้นพอดีเลยค่ะทุกคน เราก็จะเล่น Roblox
อุ๊ย มันไปไวมากเลยอะพี่ พี่รอหนูด้วย เอ้ย เพื่อนรอเขาด้วย
เดี๋ยวเรารอเพื่อนของเราก่อนนะ เพื่อนเราขึ้นมาแล้ว
นี่ คึบ ชึบ
อ้ายร่วงอีกแล้วทำไมร่วงเยอะจังเลยอะ
ลูกกินโนเต
เพื่อนเราได้ขึ้นโอ้ยร่วงอีกแล้ว
เดี๋ยวเราลูกเดี๋ยวเรารอนะเพื่อน
เดี๋ยวเรารอเพื่อนเอ้ยเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อนให้เพื่อนเรารอก่อน
ดาว ดาว ถ้าเกิดมาถึงแล้วเขาจะบอกคนดูว่า เอ็งจะกระโดดเข้าใจปะ เอ็งต้องกระโดดนะ เดี๋ยวหนูรอเพื่อนก่อน เพื่อนหนูมาถึงเมื่อไหร่เพื่อนหนูจะกระโดดนี่อ่าสวัสดี นี่ไงกระโดดแล้ว ใครอยากได้ชื่อหนูนะคะ นี่ชื่อหนู
เพื่อนเราอยู่นี่นะ
ชื่อง่ายมาก นี่ไง ชึบ ชึบชึบ
เรากลัวมันตกนะคะ
เรากำลังรอเพื่อนอยู่
กลัวมันตกมากเลยค่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราขึ้นไปรอด้านบนนะเพื่อน
อ๋อขอเล่นเกมใหม่
เอ็งเล่น
เราจะเล่น
ตอนนี้เพื่อนย้ายเซิร์ฟไปแล้ว
เล่น
เราก็ ไม่ต้องรอใครแล้วตอนนี้
เหรอ
งั้นเราจะมาเล่น
เราไม่เก่งเลย
แอบ
นี่เราเปิดแล้ว
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน บ่
ถ้าเกิดร่วงก็ขออภัยด้วยเราเล่นไม่ค่อยเก่ง
ค่ะแค่
อะไรของมึงไงดาว กูกินอยู่นี่เด้บักสัตว์ กูบ่คือสู้ดอกเอาไปกินนะ
อันนี้เสียงพี่นะคะ นี่นะขึ้นมาได้แล้ว เราก็กระโดดกระโดดกระโดดต่อจากคลิปที่แล้ว ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วแหละ นี่นะ ชึบ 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 ชึบ
หวาน
ชึบ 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 เออกระโดดไม่ถึง
เออน้ำหวานหน่อย
<laughs> กูถ่ายคลิปอยู่ จุดจุด
ทำไมสาวตุนเห็น
เออวันนี้น่าจะ
โอ้ตดว่ะ
กูลืมเบิ้งแบตเจ้าของไอ้เหี้ย แบตแม่งเลยยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ดูดีดูดีดาว
กูบอกกูถ่ายคลิปอยู่
ชอบ
ใครวะเนี่ย
ชอบปาจิปาลี
ไอ้อ้วนที่ไหนวะเนี่ย มันมาขอเป็นเพื่อนเนี่ย ไม่
ตูนิชินะโอนิกา
อันนี้เสียงเพื่อนนะจ๊ะ อ่ะ ได้เวลากระโดดแล้วอ่ะ ชิบอ้าว
มึงเป็นโรคเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่ไอ้หวาน บาเลลินนะครับกินตุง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 ดินดานดิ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 น น้ำหวานเตะใคร
โห
ว้ายแบตเขาเต็มแล้ว ยิ้มไหล เอาไหนกะเอา โอนเนก อ่า
ไอ้ดาว เฮ้ยน้ำแข็งใส่เขาเขาสลับที่หยุดหยุดหยุด
ฮะ
ของเองอยู่นี่
เออวะ
แค่นี้แหละ บ๊ายบายอ้วน